เรื่องการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมทั้งหมดนะคะ เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการกำหนดยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการน้ำนะคะ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมนะคะ เสร็จสิ้นการประชุมแล้วทางอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำนายจตุพรบุรุษพัฒน์ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยในที่ประชุมได้สั่งให้ปีนี้ค่ะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องการลดพื้นที่ ไม่ว่าจะเกิดน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งซ้ำซากต้องลดพื้นที่ลงให้ได้ ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำก็จะเพิ่มพื้นที่การทำชลประทาน แล้วก็เพิ่มศักยภาพแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีอยู่ เช่นบึงบรเพชรเพื่อเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำแล้วก็พัฒนาแหล่งน้ำชุมชนค่ะ นอกจากนี้ยังกำชับให้รักษาพื้นที่ป่าไม้สมบูรณ์ที่เป็นไข่แดงหรือว่าต้นน้ำเนี่ยนะคะ โดยใช้หลักรัฐศาสตร์เจรจากับประชาชนที่บุกรุกให้ออกจากพื้นที่เพื่อรักษาป่าต้นน้ำไว้ค่ะ นอกจากนี้นายกยังสั่งให้หาแนวทางแก้ไข และก็บริหารจัดการน้ำเค็มด้วยนะคะ ส่วนแผนบริหารจัดการน้ำในลักษณะโครงการขนาดใหญ่ก็จะดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้เป็นหลักค่ะ นอกจากนี้นะคะ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะจัดหาระบบประปาเพิ่มเติมให้ครบ 7,000 หมู่บ้านภายในปี 2560 เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลด้วย